ซ้ายกับขวา โตโยต้านี่ก็เตะขวาต่อยขวาเอเลียสนี่ก็เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับยังคงเหมือนเดิมโตโยต้าเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาครับเอเลียสก็ขยับหลอกล่อโอ้โหแต่โดนแข้งขวาไป2ดอกนะครับในช่วงต้นยกดูวงใน บิดตี ปั้มตีนะครับโอ้แต่เอเลียสก็จะมีสู้เหมือนกันแต่ว่าหลักเหลี่ยมนี่แหละครับเป็นรองนะครับโดนบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปครับ
ว่ากันต่อครับโอ้โหแป๊บเดียวยกที่4ซะแล้วครับ โตโยต้าเดินลุยครับไปปลายเท้านะครับแหม อีเลสแกว่องไวครับ แต่ว่าเนี่ยครับ จังหวะออกอาวุธยังดูไม่เต็มคำเท่าไหร่ครับแต่โตโยต้านี่แกเต็มคำมากกว่าครับ
ดูว่าวงในพยายามจะเบียดจะปล้ำตีก็ยังไม่ได้น้ำได้เนื้อเท่าไหร่นะครับโตโยต้าพอเอเลียสนี่ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งโอ้โหโดนแข้งขวานี่เอาโอ้โหนี่แหละครับ
โอ้ดูแผ่นหลังครับพี่อาลีครับ แม่ แดงเป็นจุดๆครับ พิษของแข้งแล้วครับ โตโยต้าจะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับยกที่4ครับพยายามเดินไล่ต้อนเข้าไปแต่ว่ายังเขมือบไม่ได้นะครับ
โอ้โดนแข้งไปเยอะเหลือเกินนะครับทางซ้ายทางขวาเอาแล้วครับเริ่มจะออกแข้งสู้แล้วก็มีหมัดที่คอยบวกครับเอเลียส ขยับเข้าไปโตโยต้านี่ดูว่าจะมั่นใจแล้วตอนนี้ไม่รีบร้อนนะครับออกเนื้อเนื้อเน้นๆเอเลียสขยับหลอกนะครับ ดูนะครับขยับหลอกซ้าย
โอ้ขยับแล้วเตะก่อนด้วยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับแต่โตโยต้าเองก็โต้คืนเหมือนกันครับ หมัดซ้ายครับหมัดซ้ายแล้วขวาครับโตโยต้าเตะหลุดแต่เนี่ยมีขวาตรงๆครับ
ซ้ายนี่เตะสวยนะครับเอเลียสแต่ว่าไม่ขยันเท่าที่ควรนะครับ ดูเชิงเยอะไปหน่อยปล่อยโตโยต้าเบียดเข้าไปออกแข้งขวา เอเลียสขยับหลอกแล้วก็มีแข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดซ้ายเนี่ยต่อยแม่นครับ
ได้ ผมชงเอง
โตโยต้าขยับเอเลียสก็มีคูเหมือนกัน ดูนะครับว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายไม่รีบร้อนโอ้โหแต่แต่ละดอกตอนนี้แข้งขวานี่ออกเข้าไปนี่เต็มใช้โค้งแล้วครับดอกนี้ต้องถอยร่นไปเลยครับเอเลียส
จุกไหม จุกไหมจุกไม่จุกครับ จุกไม่จุกไม่รู้ครับแต่ทนได้ครับอ้าวเตะหลุดแล้วดูครับจังหวะหลบจังหวะนี้ครับแม่ สารวันย่อเลยครับไม่ได้เตี้ยลงนะ ยังไงครับโตโยต้าครับแข้งขวาโดนไปปลายนะครับ เอ๊นี่เอเลียสครับโอ้ยพอเจอแข้งขวาแข้งนี้เข้าไปครับสายหัวบอกว่าเฉยๆครับเฉยๆหนักกว่าโตโยต้าก็เจอมาแล้วครับ เนี่ยพยายามเอานวมมาตบกาดของโตโยต้าด้วยนะไม่ผมดูชื่ออะไร
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับจ่าตู้บอกให้เร่งเกมต้องน็อกให้ได้นะครับ โอ้โหเอาละครับออกแข้งขวาจับไหนนี่หักทิ้งเลยเอเลียสต้องถอยร่นนะครับตอนนี้ โดนเข้าไปนี่โอ้โหชายโครงนี่แดงไปหมดแล้วนะครับทั้งแผ่นหลังทั้งชายโครง ดูวงในตีเอาตีน็อกได้ไม่ได้ครับจ่าตู้บอกต้องน็อกให้ได้ครับยกนี้
มาถึงจุดนี้ต้องยอมรับเลยนะครับนักมวยฝรั่งเศสรายนี้นี่โอ้โห สู้ได้ดีเลยครับ สู้ได้ดีเลยแหละครับ
โอ้โห
เอา
โอ้โหอะไรครับอะไรกันเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อครับเสี่ยโบ๊ทถึงกับลุกครับ
โอ้ โห
เดี๋ยวดูไม่ทัน
ตะลึงเลยครับโอ้โห
เดี๋ยวขอภาพช้าดีกว่า
ช็อกโลกแล้วครับอย่างนี้ช็อกโลกครับ
ช็อกครับแบบนี้ช็อกครับโอ้โห
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ ภาพช้ามาด่วนๆ
โดนหมัดบวกครับบวกก็เต็มปลายคางเลยครับ
โอ้เสี่ยโบ๊ทงงเลยครับเหลือเชื่อครับ
ตอนนี้จ่าตู้กลับบ้านไปแล้วนะครับ แพ้สิ
ดูภาพช้านี่ดูกันชัดๆครับดูไปพร้อมๆกันว่าโดนอะไร โอ้โห หิรันม้วนแผ่นดินครับโอ้โห
ศอกกลับครับนี่โอ้โหสุดยอดนะครับสวยจริงๆครับดอกนี้
สุดๆครับ โอ้โห สุดๆครับดอกนี้ครับ เหลือรับประทานครับดูครับปั้งสมบูรณ์แบบจริงๆครับดอกนี้ โอ้โห 10,000 บาทจากเวทีราชดำเนินครับได้แน่นอนแล้วครับ